สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงผลไม้ปีศาจของท่านอิมกันดีกว่า ตอนนี้เองเนี่ยจริงๆ เรื่องราวของท่านอิมเนี่ยก็เปิดเผยกันออกมาค่อนข้างเยอะแล้วถูกไหมนะครับ จากตอนที่ 1086 เนี่ยก็ได้รู้เรื่องราวของท่านอิมมาเยอะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับว่าท่านอิมเองเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในกษัตริย์ 20 กษัตริย์ที่ร่วมก่อตั้งรัฐบาลโลกขึ้นมาครับชื่อเต็มๆของท่านอิมเนี่ยน่าจะเป็นเซนต์อิมแห่งราชวงศ์เนโรนาครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นี่ที่ท่านอิมจะมีอายุยืนยาวได้มากขนาดนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็ฟังดูไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นแหละแต่วันพีซเนี่ยนะครับผมได้มีการเกริ่นถึงเรื่องราวนี้มาตั้งนานแล้วนะถึงการที่ทำให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเป็นอมตะได้นะครับนั่นก็คือพลังของผลโอเปโอเปนั่นเองโดยผู้ใช้ผลโอเปโอเปเนี่ยสามารถทำให้ใครคนหนึ่งเป็นอมตะได้แต่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของตัวเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่าท่านอิมเนี่ยน่าจะเป็นผู้นั้นแหละที่ได้พลังแห่งความอมตะจากผลโอเปโอเปมานั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ผลโอเปโอเปเนี่ยถือได้ว่าเป็นผลที่มีราคาแพงมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่กับตัวของลอเองก็ตามจากนั้นเองเนี่ยเราก็ได้เห็นฉากต่อสู้ของท่านอิมไปนิดหน่อยแล้วถูกไหมผ่านตอนที่ 1085 นะครับจากการที่ท่านอิมเนี่ยกลืนไฟของซาโบเข้าไปแล้วก็พยายามพุ่งเข้ามาโจมตีซาโบซึ่งการโจมตีที่โจมตีมาใส่ซาโบกับตัวของราชาคอบบ้าอันเนี้ยผมบอกไว้เลยว่าเรายังไม่สามารถยืนยันได้เป็นการโจมตีของท่านอิมหรือว่าเป็นการโจมตีจาก5ผู้เฒ่ากันแน่แต่เอาเป็นว่ามันก็อาจจะเป็นพลังของท่านอิมก็ได้แหละครับแต่ท่านอิมเนี่ยกลายเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ถูกไหมที่เป็นเหมือนตัวใหญ่ๆกลมๆดำๆแล้วก็มีฟันแหลมออกมาด้วยตรงนี้เองมันคือตัวอะไรกันถ้าดูกันเร็วๆเนี่ยก็คงจะเป็นพลังจากผลปีศาจสายโซออนซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ได้มาจากสัตว์ธรรมดาแน่นอนน่าจะต้องเป็นแบบสัตว์มายาสักอย่างนึงแล้วมันจะเป็นสัตว์อะไรได้เลยครับเราก็เห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์มายาก็มีสัตว์จากญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะดูจะไปสอดคล้องกับหนึ่งในตำนานของญี่ปุ่นละกันนะครับกับภูตแห่งท้องทะเลอุมิโบสึนั่นเองนะครับอุมิเนี่ยชื่อเนี้ยนะครับผมมันคือการเขียนชื่อท่านอิมกับหลังเพราะว่าชื่อท่านอิมเนี่ยเขียนว่าอิมมูถูกไหมไม่ได้เป็นอิมเฉยๆเป็น IMU นะครับซึ่งหากเราเอามาอ่านย้อนกลับหลังเนี่ยนะครับผมก็เป็น UMI นะครับก็คืออุมินั่นเองครับอุมิโบสึเนี่ยนะครับผมเป็นภูตแห่งท้องทะเลที่เรียกได้ว่าเป็นปริศนามากๆของตำนานญี่ปุ่นเลยนะครับผมเป็นภูตที่บ้างก็ว่าเรียกคลื่นลมลมแรงได้นะครับแล้วก็มักจะมาทำลายเรือเสมอตรงนี้เองเนี่ยมีรูปลักษณ์เป็นเหมือนยักษ์อยู่ในทะเลเลยนะครับตรงนี้มันก็อาจจะสอดคล้องได้ถูกไหมว่าอาจจะเป็นผลปีศาจหนึ่งเดียวที่ทำให้อยู่ในทะเลได้เป็นผลที่ทำให้มีพลังเหนือท้องทะเลตรงนี้เองอ่ะก็เหมาะแล้วว่าที่จะเป็นผลปีศาจของบอสใหญ่สุดของเรื่องแล้วเจ้าอุมิโบสึเนี่ยมีเรื่องอะไรอีกไหมถ้าว่ากันตามตำนานเนี่ยนะครับบางตำนานก็ว่ากันว่าอุมิโบสึเนี่ยนะครับผมเป็นวิญญาณของนักบวชที่จมน้ำตายจากการที่ว่าเขาคนนี้เนี่ยถูกชาวบ้านที่โกรธแค้นจับโยนลงทะเลทำให้เขาเนี่ยโกรธแค้นเป็นอย่างมากแล้วก็กลายเป็นภูตผีที่น่าสยดสยองแล้วก็เป็นภูตผีที่คอยมาจัดการเรือต่างๆที่แล่นอยู่ในมหาสมุทรครับบ้างก็ว่าอุมิโบสึเนี่ยเป็นปีศาจทะเลขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกบริเวณเซโตะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังบอกว่า อุมิโบสึเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของภูตผีต่างๆในท้องทะเลอีกหลายชนิด เรื่องเล่าของอุมิโบสึเนี่ยมีไม่เยอะมากนะครับเพราะมันถือได้ว่าเป็นหนึ่งในภูตแห่งทะเลที่อันตรายมากๆแล้วก็มักจะไม่ได้มีใครรอดชีวิตกลับมาเวลาเจอมันนะครับผมคือเรียกได้ว่าเจอปุ๊บเนี่ยโอกาสตายนี่ค่อนข้างสูงเลยนั่นเองเขามีความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งกันว่าเวลาเจออุมิโบสึเนี่ยอุมิโบสึจะมาขอกระบวยในการตักน้ำครับซึ่งถ้าหากชาวประมงให้ไปเนี่ยอุมิโบสึจะเอากระบวยนั้นมาตักน้ำแล้วก็เทใส่เรือของชาวประมงซะเองเขาก็เลยมีเคล็ดกันว่าถ้าเจออุมิโบสึเนี่ยให้ส่งถังที่ก้นรั่วออกไปหรือว่าเป็นถังที่ไม่มีก้นออกไปทำให้อุมิโบสึเนี่ยไม่สามารถตักน้ำมาใส่เรือได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยจากตำนานก็ได้บอกว่าอุมิโบสึเนี่ยปรากฏตัวทีไรนะครับผมแทบจะไม่พบผู้รอดชีวิตมาเลยนะครับทำให้เรื่องเล่าของอุมิโบสึที่เล่ากันมาเนี่ยมีน้อยมากๆและฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมาะสมนะที่จะเป็นผลของท่านอิมนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงเหมาะไหมผลนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมคงหมดเวลาลงแล้วกับการวิเคราะห์เรื่องราวของท่านอิมซึ่งเรื่องราวในครึ่งแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยมาแล้วนะครับผมก็ยืนยันได้ถูกไหมแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเหมือนการคาดเดาของตัวละครต่างๆในเรื่องด้วยซ้ำไปนะยังไม่ได้เป็นการบอกจากตัวท่านอิมเองแต่คิดว่าก็น่าจะไม่ได้พลิกโผหรือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในขณะเดียวกันเรื่องพลังผลปีศาจเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่น่าลุ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมว่าท่านอิมนั้นจะมีผลอะไรกันแน่ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ